วันนี้มันเหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเรียนรู้งานจริงทำงานจริงกับคนที่เขาลงมือทำจริงๆ แล้วก็มีประสบการณ์ฝีมือนาน ในส่วนของนี้ได้รับหน้าที่เป็น maid นะคะ ก็คือไปตามพี่2คนในการทำห้องวันนี้มีโอกาสได้ทำห้องเป็นแบบ room type ชนิดนี้ก็คือจะเป็น2ชั้น แล้วก็อีก room type นึงจะเป็นฝั่งติดทะเลจะเป็นชั้นเดียวแล้วก็กว้างยาวไปเลย อยู่บ้านเราอาจจะมันคือบ้านนะคะอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเยอะมาก แต่พอมาเป็นโรงแรมยิ่งเป็นคอนราดระดับ5ดาวอะไรเงี้ยมันยิ่งสูงมันยิ่งแบบว่ารายละเอียด detail มันเยอะอะค่ะพนักงานส่วนมากที่หนูถามก็คือระดับ
คราวนี้หมอนไม่เท่ากันแล้ว
อย่างพี่ของหนูอย่างเงี้ยค่ะเริ่มงานมาตั้งแต่โรงแรมเปิดทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
เพราะว่าบางทีเวลาเราทำต้องอยู่อีกสัก 5 วันตัวนี้
รายละเอียด detail เขาเก็บหมดเลยทุกเม็ดเขารู้หมดเลยซอกไหนอะไรยังไง
นี่ เป็นมุมไหม
คล่องแคล่วว่องไวในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันสอนเราในเรื่องของความอดทนด้วยค่ะ ในห้องเรียนมันจะมีความเป็นนักศึกษากับอาจารย์ เราจะไม่รับแรงกดดันมาก เราจะไม่ได้ถูกเร่งเวลาสมมุติเราไปสายหรือเราเหนื่อยเราก็แสดงสีหน้าว่าเราเหนื่อยอาจารย์ก็คือจะเบรกเลยโอเคเบรกพักอะไร10นาที5นาทีก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีความเข้าใจในตัวเรามากๆเพราะว่าก็คือเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์แล้วพอทีนี้
นะว่าสาขาเขาจะมีการแข่ง CFD Master
พอมาทำงานที่เนี่ยค่ะมันคือ เวลาคือเวลา
ไปแข่งที่สิงคโปร์
งานก็คือสมมติ
Hard แจากของเอเชียไปแข่งที่อเมริกาแล้วก็จะเป็นระดับโลกอะไรเงี้ย
ห้องนี้20 นาที30 นาทีก็ว่ากันไปนี้ต้องทำให้มันเสร็จต้องเร่งต้องทำจัดระเบียบของมันแล้วมันรับแรงกดดันมันช้าไม่ได้ค่ะเมื่อคืนกลับไปก็มีดาวนิดหน่อยเพราะมันเป็นวันแรกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็อาจจะแบบความตื่นเช้ามันหลายๆอย่างมันก็เลยรู้สึกว่าหน้าที่การทำงานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลย
อะไรพวกเนี้ยเป็นแบบฝังบูธไป เนาะแล้วก็ข้างล่าง เป็นห้องประชุมแต่ตอนนี้เราปิดไปแล้ว
ได้ความรู้อะไรใหม่ๆว่ากลับไปคงอยากฝึกภาษามากกว่านี้ อยากให้มันได้ดีมากกว่านี้ไม่ใช่แค่พอแบบงูปลาปลาในการสื่อสารได้เพราะว่าเรามาทางนี้แล้วค่ะเรามาครึ่งทางแล้วเรากลับไปไม่ได้แล้วแล้วก็ถ้าได้ภาษามันจะดีมากในหน้าที่การงานสายงานนี้ของเรา